สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ วันนี้เนาะพี่นาพาเจ้าสามแสบนะคะ มาอยู่ที่บ้านน้อยท้ายสวนนะทุกคน ให้เขามาวิ่งเล่นกันวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ดูใบพัดกังหันพี่นาหมุนลิ้วเลยนะคะ ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะชายไผ่ชายทุ่งนาเนี่ย มีความสุขมากๆเลยค่ะ กับธรรมชาติท้ายสวนหลังบ้านนะคะ หลังจากจิบกาแฟแล้วอะไรแล้วนะคะ พี่นาก็ พา สามตัวนะคะ จอมซนนะคะ มาเรียนรู้บ้านไม้ท้ายสวนนะคะ เพราะว่าอีกหน่อยเขาจะต้องมาอยู่ที่นี่กันนะคะ เขาจะต้องมาอยู่ที่นี่กัน บรรยากาศมันจะดีกว่านะคะ ดีกว่าให้เขาอยู่แต่ในบ้านในห้องแอร์เนาะให้มาอยู่บ้านน้อยท้ายสวนแบบเนี้ย คือเขาสามารถวิ่งเล่น ปีนต้นไม้ได้เลยค่ะ นี่ วันนี้พี่นาก็มาเก็บกวาดใบไม้นะ เพราะว่า ลมค่อนข้างแรงนะ มันเหมือนแบบประมาณว่าลมปลายฝนต้นหนาวนะ ฝนน่าจะหยุดแล้วนะ เอาจริงๆเนี่ย เอามาใส่เอามาเรียนรู้ใน บ้านหลังใหญ่นะ ในกรงใหญ่ของเขานะ เดี๋ยวจะมีที่นอนมาปูให้อะไรให้นะ นี่พี่นาก็ปล่อยออกมาแล้ว เดินกันแล้วค่ะ สำรวจใหญ่เลยที่ไหนนะ ที่นี่มันที่ไหนนะ อ้าวสำรวจไปลูกสำรวจเดินสำรวจเลยเนี่ย อีกหน่อยจะเป็นบ้านหนูแล้ว จะเป็นบ้านหนูแล้วนะ โอ้ยลมพัดเย็นสบายจัง เขาไม่ต้องกลัวเขาจะตกนะ แบบว่าเราปล่อยให้เขาเดินได้สบายเลยนะ เพราะว่าพอเขาเดินไปจนแบบสุดแล้วนะ เห็นที่สูงๆเขาก็จะถอยหลังกลับ นอกจากว่าเขาจะแบบว่าดันกันล่วงลงไปอะค่ะทุกคน ปล่อยเลยสบายมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็พี่นาอาจจะ รีวิวเจ้าสามแสบนี่บ่อยหน่อยนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะสำหรับทาสแมวก็คงจะชอบเนาะ มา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 เนี่ยมาเนี่ย ก็พยายามจะปีนขาตลอดค่ะ จะขึ้นตักพี่นาตลอดนะ เดินเดินไปเดี๋ยวหันมาเห็นพี่นาก็จะปีนขาอีกแล้ว มีตังเนี่ยมีตังเก่งค่ะเมตัวจุดๆนะคือปังปังนะคะ ไอจัวสีแปลกกว่าเขานี่ชื่อมีสุขนะคะ อุ้ยลมพัดจริงๆค่ะ เย็นสบายมากเลยลมแรงนะ พี่นาว่าคงจะหมดฝนแล้วแหละ คงจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วล่ะ หมดสักทีเฮ้อก็ สงสารเนาะพวกที่เขาน้ำท่วม อะไรพวกนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ค่ะ ก็ชมคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ใครชอบแมวเหมียว ใครเป็นทาสแมวก็คงจะแบบชมเพลินเนาะ ตาเขาเป็นสีเขียวทั้งสามตัวเลยค่ะ เขียวแบบเขียวสวยอะ ตาเป็นสีเขียวเนาะ พี่นาเคยเลี้ยงเหมือนกันนะ ตาสีดำกับสีฟ้านะ เพิ่งจะเคยเจอสีเขียวนะ โอ้ย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน